ช่างวินาแนะนำตัวขึ้นทรงคมๆแรงๆราคาประหยัดตัวนี้เป็นตัว M3PRO สีเขียวแบบนี้จับได้ถนัดมือเอาไว้ขึ้นทรงนะคะ สามารถตัดทรงนักเรียนได้ทรงทหารนะคะหรือเอาไว้เปิดทรงตัวนี้ฟันของเขาเป็นฟัน เอ็ม สาม บางๆ ดี แอล ซี นะคะ สามารถตัดขาวนะคะ เชื่อมเฟดและก็ไล่หนวดได้เลยนะคะ สามารถถ่ายได้รายละเอียดอย่างนี้เลยค่ะ ถ่ายได้ดีนะคะ ขึ้นทรงสวยจับได้ถนัดมือนะคะ ใช้งานดีมากๆ และการใช้งานเขาก็จะบอกนะคะ ไฟนะคะ เวลาใช้งานเป็นสีฟ้า อุปกรณ์เขานะก็จะมีแท่งชาร์จให้ มีสายชาร์จให้ และฟันรองเขาเป็นกิฟต์นะคะ ใช้งานได้ดีมากๆนะคะ เอาไว้ไถขาวแบบนี้ไม่ปักหัวด้วยนะ ไถขาวได้สบายๆแบบนี้เลยค่ะใครที่กำลังมองหานะคะ ตัวขึ้นทรง เอาไว้เปิดทรง เอาไว้เก็บขาวนะคะ ช่างมีนาแนะนำตัว M3PRO สีเขียวตัวนี้เลยค่ะ ใช้งานได้ดีมากๆ สามารถเก็บ